สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับ ชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรสามตัวบนนะครับสถิติสี่งวดติดงวดนี้ลงงวดแรกนะฮะงวดนี้ลงงวดแรกแล้วก็จะลงงวดสุดท้ายนะครับเพราะว่าลงงวดแรกมันไม่ค่อยเข้านะฮะแต่ก็ท่านไหนชอบซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อหวยลาวพัฒนานะครับสถิติเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบห้ากันแล้วนะครับอ่ะหลักร้อยนะครับจะได้เด่นตัวเดียวนะครับหลักสิบเด่นตัวเดียวนะฮะหลักหน่วยนี่จะเป็นเด่นสองตัวจับได้นะฮะสองชุดเท่านั้นนะครับเนาะส่วนผลที่ออกเลยนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ หนึ่ง สาม หก นะครับก็มาตรงๆในชุดนี้หนึ่ง สาม หกนะครับส่วนวันที่สิบแปดนะฮะลาวพัฒนาออกไปในที่ในแปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับก็มาเข้าในชุดนี้เนาะคำนวณได้หนึ่งศูนย์แปดนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในห้า เจ็ด ห้านะครับสูตรคำนวณได้เจ็ด ห้า ห้านะครับเนาะแล้วก็ในงวดของวันที่ยี่สิบสองนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ เก้า เจ็ดนะฮะก็สูตรคำนวณได้สี่ เจ็ด เก้านะครับมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณนะของในสูตรนี้กันได้เลยนะครับหลักร้อยนะครับเราก็จะนำนี่นะครับในหลักแสน หลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ หลักหมื่นคูณด้วยสี่ หลักสิบเนี่ยก็จะดึงลงมาก็คือสาม นี่แหละหลักร้อยนะครับหาหลักร้อย หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ หนึ่ง สี่ได้สี่ สามดึงลงมาแล้วจับบวกกันสี่บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกับสามเป็นหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะฮะก็จะได้หลักร้อยแล้วนะครับ หลักหมื่นอ่าหลักสิบนะฮะหลักสิบนี่เราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่สองหลัก พันคูณสองกับห้า นะครับแล้วก็หลักสิบคูณสาม หลักหน่วยคูณห้า นะครับหก สองเป็นสิบสองนะครับหนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับสาม สามเป็นเก้า สาม ห้าเป็นสิบห้า นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะสองบวกกับสองได้สี่ สี่บวกกับเก้าเป็นสิบสาม ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี้เราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าหลักพันคูณห้าหลักร้อยคูณสองนะครับแล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วยห้า หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับหนึ่ง ห้าได้ห้า สี่ สองเป็นแปด สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกับห้าเป็นสิบ เก้าบวกกันกับแปดนะฮะเป็นสิบเจ็ด สูตรตรงนี้ในหลักหน่วยก็จะลดแต้มเจ็ดก็จะเป็นหก นะครับผลที่ออกหนึ่ง สาม หกนะสูตรคำนวณได้หนึ่ง สาม หกตรงๆเลยนะครับ อ่ะงวดถัดไปก็เลขคงที่เหมือนเดิมนะครับหาหลักร้อยเก้าแปดเป็นนะครับเจ็ดสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหกอ่ะตรงนี้ดึงลงมาสองบวกกันกับหกเป็นแปด แปดบวกกับสามเป็นหนึ่ง หลักสิบนะครับแปด สองเป็นสิบหก สอง ห้าเป็นสิบห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า สาม สามเป็นเก้า หก ห้าเป็นสามสิบ จับบวกกันนะครับหกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับเก้าเป็นศูนย์ หลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะฮะเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า หนึ่ง สองได้สอง หก ห้าเป็นสามสิบ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกกับสองเป็นแปดลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดผลที่ออกแปด หนึ่ง ศูนย์นะฮะสูตรคำนวณได้หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับเนาะอ่ะส่วนในงวดถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับเลขคงที่เหมือนกันนะฮะสี่ เก้าเป็นสามสิบหก ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ หกบวกกับหนึ่งได้เจ็ดนะฮะในหลักร้อยศูนย์ในหลักสิบ สี่ สองเป็นแปด สอง สองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบ หนึ่ง สามได้สาม ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ แปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกกับสามเป็นห้าในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้า สองเป็นสิบ แปด สองเป็นสิบหกนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ จะบวกกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นหกนะศูนย์บวกลดแต้ม ก็จะได้ห้า ผลออกนี่ก็จะเป็นในที่เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับสูตรคำนวณได้เจ็ด นะฮะห้า ห้าเนาะผลออกห้า เจ็ด ห้า นั่นแหละนะครับงวดถัดมานะครับสาม เก้าเป็นนะครับสาม สองเป็นหก ห้า สองเป็นสิบนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในหก หกบวกกันกับหนึ่งนี่ก็จะได้เจ็ดในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นนะเก้า ห้า สอง ห้าอ่ะเหมือนในงวดก่อนนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะเป็นศูนย์ลดแต้มนะศูนย์บวกลดแต้มหลักหน่วย อ่ะนะครับขออภัยนะครับในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะฮะหลักร้อยนี่ก็ต้องเป็นนะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะอ่าตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดนะครับต้องเป็นเจ็ด เจ็ดดึงลงมาเจ็ดบวกกับเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่อ่ะนี่แหละนะครับเนาะก็นะครับสลับในสูตรคำนวณได้สี่ เจ็ด เก้า นะครับผลออกสี่เก้าเจ็ดนะครับเนาะอ่ะนะครับมาหาในงวดล่าสุดนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักสิบดึงลงมาเก้านะครับเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับสี่สี่ สี่สี่เป็นสิบหก นะครับหนึ่งบวกกับเก้าเป็นสิบหกนะก็ตรงนี้เป็นหกหลักร้อยนะครับส่วนในหลักสิบนะครับ หลักแสนหลักพัน หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเก้าสองเป็นสิบแปด เก้าสองเป็นสิบแปด เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด แล้วก็นะครับอ่าเจ็ดห้าสามสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะแปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกกับเจ็ดเป็นสิบสามนะครับในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักหน่วย สี่เก้าเป็นสามสิบหก เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สองเป็นแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบหกบวกกับแปดเป็นสิบสี่นะฮะลดแต้มไปเป็นสาม อ่ะล่าสุดนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับสามตัวเป็นหก สาม สาม หก สาม สี่นะครับอย่าลืมนำไปตัดนะครับสองชุดเท่านั้นชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันหรือคิดว่าเก้าจะมาอีกอ่ะก็เก้า สาม สามหรือเก้า สาม สี่นะฮะก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนี้นะครับสูตรสามตัวนะฮะสูตรสามตัวก็ลงงวดแรกก็ขอให้มาขอให้ถูกเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะตั้งแต่ในงวดแรกที่เข้ามาวันที่สิบห้านะครับสูตรคำนวณได้สาม หนึ่ง สาม หกก็มาหนึ่ง สาม หกตรงๆนะครับงวดที่สองก็สูตรคำนวณได้หนึ่ง ศูนย์ แปดนะฮะก็ออกแปด หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ในงวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เจ็ด ห้า ห้าผลออกห้า เจ็ด ห้าแล้วก็ล่าสุดนะครับวันที่ยี่สิบสองสูตรคำนวณได้สี่ เจ็ด เก้านะครับผลออกสี่ เก้า เจ็ดนะฮะ ก็ขอให้งวดวันที่ยี่สิบห้าเข้าอีกแล้วกันนะอย่าลืมนำไปตัดซื้อบนซื้อล่างแล้วกันนะครับสองชุดเท่านั้นขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ